สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่หูสู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะความจริงมื้อนี้นะตื่นตั้งแต่ห้าโมงพี่น้องตื่นแต่ตีห้าเนาะห้าโมงเช้า สวนกันมาหาเห็ดอยู่ห้วยแดงเมื่อวานนี้เบาเอื้อนะได้เห็ดปวกเลยส่งไปอ่างสวรรค์เนาะ ตอนนี้ซ้อนยางหอบโคกแล้วแต่ว่าก็ได้มาเปิดคลิปทุกคน มากัน มากันหกคนเบากีกับสวอน สวรรค์กับอีแม่แล้วก็เบาแปบกับเมีย แต่ว่าเขามาป่าแล้วตอนนี้แยกใหญ่กันไปเบิดอยู่ทั้งไผทั้งมันเนาะซ้อนนะบ่ได้กับตา เดี๋ยวถาเบิ่งว่าแต่ละคนนี่สิได้ซ้ำใดเนาะทุกคนปะสิพาไปหาเห็ด เมื่อวานนี่มีแต่ผู้ได้เบิ่งในป่า คนน่ะก็แตกสวดสวดอยู่เห็นแต่รถเขาเจ้าจอดซ้ำเอาบุญ ดอกแรกแห้งมันพี่น้องเห็ดไข่ มันมันมัน ว้างามเลยพี่น้องมันมันมันนี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ยถอยยัง
ไอ้จั่วหน่อยชมพ่อเขาจังบ่เห็น พี่แม่
เมื่อวานน่ะมันไข่
ปาดงามดิ
อ่า
เห็ดละโงกเก็บรถเจ้าค่ะ
โอ้ยแม่มึงไม่เงาะเล่นออกแต่เฮ็ด
เอากระช่างมัน
เกือบเด้
มันเผาเฮ็ดไว้ให้เฮานี่แหละ
ไข่ละบ่บ่เห็นห้องบ่ติห้วย
ขอบใจเด้อนี่นี่แม่ สะเห็นบ่นี่ ระวังนิ้วมือเด้อเฮ้ย ข่อยนี่แหละ
โอ้ยเห็ดละโงกก็ได้
แต่จะใครมันเหลือเขาเสียเอ้ย
เอาฝาไปว่าง
เบิ่งในดอกเถามันน่ะนอนไต่เอกเล็กอยู่
โกโก้
มันมันมัน ว้ายมานี่เด้อทุกคน อุ้ย ซ้อนบ่เห็นค่อยปาดมัน แยกออกมาผู้เดียว อืมเห็ดละโงกขาวค่ะ พี่พี่พี่ พี่ อืม งามเลยพี่น้อง มันมันมัน มาเด้อควันเอ้ยนี่ ได้สามสี่ไข่ ยังงามอีหลี เห็ดละโงกก็ออกเห็ดปวกก็ออกจากทุกคนมาเด้อเก็บเห็ด น้ำสวรรค์ กระตาบ่ได้เอามา นี่ มานค่ะ ปาด ยืนถ่าเพอเวอร์อยู่พี่น้อง ดอกบานคักแน่ อันนี้ โอ้ย งามบักอย่างคักว้า เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดสวรรค์เอง นี่ มันมัน ย่างบ่พอกับอีแม่ก็เลยได้หาใส่กระโจยเนาะ เห็ดไข่นะทุกคนนี่ ก็ได้แล้วมันขาดอันเอากินเหลือครึ่งหนึ่ง เห็ดปวกพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าอันนี้มันเหลือเขาเจ้าเก็บเด้ เหลือดอกเดียวแล้วไว้ให้เบิ่งต่างหน้า อันนี้จุ่มเห็ดไข่พี่น้องน้อยๆหนึ่ง เอาหลดจ้ะ จุ่มเฮ็ดไข่หน่อยเบิ่งแน่พี่น้อง จงไว้มันก็บ่ใหญ่ดอกเพราะว่าคนมันหาตลอดเนาะเก็บโลด กำลังแตก นี่ งามอีหลีพี่น้องนี่ ปาด สองดอก งามแฮงทุกคนเอ้ยบ่ได้พอเฮ็ดปวกเฮ็ดเฮ็ดหยังก็เก็บเบิดเบิ่งแน่ มุนเบิดเลยอยู่ในกระโจยนี่ พอแต่เฮ็ดเขาเจ้าบ่เอาแต่ว่าคันมันยังหนุ่มอันนี้ก็เอาไปแกงโลดจ้ะเสียบคือกัน
ว้ายคนก็แตกอยู่สวดสวดอยู่พี่น้อง มานำกันหกคน สลอยอันอัน ตื่นสายเพิ่นเลยมาหลังเห็นแต่รถจอดอยู่ แต่ว่าไปกะไปคนละทีละทางบ่ได้เห็นกันเลยตั้งแต่เข้าป่าเนาะ บ่มีก็เลยมากับสาววัน ทางนั้นก็จักได้บ่ได้จักเห็นเฮ็ดบ่เฮ็ดยายรุ่นแม่น้องเมยแล้วก็เบาแป๊บกับเมีย แต่สงสัยอันสาวลอยกับเบาอ๋อย ไปน้ำหลังอีกแต่บ่มีขึ้นมาพี่เด้อคนหลายหลาย พากันลงไปหาผู้คนน่ะเป็น
มีแต่คน
ซาว มาแล้วก็ยังบ่เห็นมีใครออกมาอีกก็เลยสิมาหาเบิ่งดอนนี่อีก
ไปเขาดอนนี่
บัดหามันหมาน
ต้องหมานสิวันนี้ยังไม่ได้หมานเลย
ยังบ่เห็นเห็ดปวกจักดอก
เห็นแต่บอนเขาเจ้าเก็บบอนหนึ่ง
แต่ว่าเขาเจ้าผู้หาแซวๆนี่ก็บ่เห็นเขาได้เด้ เขาก็ได้แต่เห็ดผึ้งเขา
มีแต่พ่อใหญ่อันนะ
อืมผู้ใหญ่นั่นแล้วมาแต่ดอกจักเราไปหาเอาในไสดอก
แต่ถ้าว่าเราออกแต่ดอนนี่แล้วเราสิไปดอนนั่น
แสดงว่าเราหาแค่ใกล้ๆอย่างแล้วเราบ่ได้เข้าข้างในเพราะเฮามาพ้อเรานี่
แม่น
เผลอๆเราเก็บแถวนี้เก็บหม้องเฮาเก็บปีที่แล้ว
อ่ะ ไป เลาะ
ปีที่แล้วก็เก็บแถวนี้แหละพี่น้องแต่ว่าทางนี้น่ะบ่มีไผเข้าส่วนใหญ่เขาลงไปป่าเพิ่นเบิด มันก็เป็นดังหู้มัน
นิสัย
ขาวๆอะไรขาวๆ
เล่นนะไหมไม่ไม่
อืม
ปีที่แล้วนี่เฮ็ดออกลายแห้ง
แถวนี้น่ะออกเต็มอยู่ปีที่แล้วแถวนี้ก็เก็บมานี่เด้
แต่ว่าปีนี้ยังบ่ได้เก็บแบบสะใจ
ออกสองรอบปีที่แล้วนี่
ป่ะทุกคน หาเห็ด จับตาดูให้ดี
บ่เห็นเฮ็ดก็เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง
เลาะโขกเลาะปลาเนาะ
ก็แต่คนชั่วชั่วนี่ แถวนี้บ่มีไผมา
มันไหมแต่ขาให้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าผู้ใดสิมานมื้อนี้
<laughs>
รอเบิ่งซุมนั้นมาพุ่นล่ะ
ลุ้นนะทุกคน เห็นบ่ทุกคนเห็ดปวกนี่แป๊บมาหามาหาแป๊บ ป้าถูกคืองามแต่อีพ่ออีแม่เอ้ยข่อยกำลังชิม
เฮ็ดดอกเดียวเฮ้ย
อ่ะเก็บ
อืมมันเรือมาแต่ผู้
หาดูแป๊บ
ออกเลาะหัวครับจ๊ะ
เฮาว่ามันต้องออกนะ หืมเลาะเบิดป่า อันนี้ละโสมหน้าเฮ็ดพี่น้องผู้ใดก็บอกให้ซ้อนไปหาเฮ็ดเมื่อวานนี้ไปดอนอันนี้คือเฮ็ดปวกอีแม่ไปเก็บน้ำเบาแป๊บ
เห็ดหมูเดียว
ได้เพราะเป็นชื่อมันเฮ็ดหมู่เดียวเนาะก็สามอันสองสามคนเก็บเบาแก็บเพิ่นเออ ขออภัยเขาผิดเบาแป๊บเพิ่นก็ได้พ่อแกงหั่นแหละแต่ว่าซ้อนกับอีแม่ได้เป็นเฮ็ดไข่เนาะส่วนใหญ่ซ้อนได้เฮ็ดละโงกนี่ เฮ็ดปวกบ่เห็นจักดอกไปล้ำเขาได้ดอกเดียวแม่อันนี้ปิ่งตำป่นเนาะพี่น้องเบิ่งเฮ็ดไข่งามงามนี่
มันมีแต่ดอกงามๆมัน
โอ้ งามแฮง ปะแล้วเฮาก็สิมาล้างเฮ็ดกินข้าวเนาะ
ไปแต่สะก่อนเพราะว่าเอ้ย
นี่
งามก็ดอก
มีพ่อใหญ่แหละได้หลายปลาเด้อล้างเฮ็ดทุกคน ก็สิแกงกินข้าวเช้าเนาะมื้อนี้ก็ได้ มาแล้วก็เปียก
โอ
หัวนี่นะเปียกเบิดของแนวว่ะ
้ อันต้นไม้ก็มีแต่น้ำเลย
ขี่รถไปนะบ่ทันได้ฮอดป่าซ้ำฝนตกลิ้น ฝนตกใส่หน้าเปียกเบิด
ขาวจนชม โอ้ยเนาะคำแมนมิวน่ะดอกเดียว
เหนื่อยดิ อุตส่าห์มาพอในข้างหนทางนะพี่น้อง ทักได้ดอกเดียว วาสนาหมู่พ่อหมู่หนึ่งนะหกกะตาบัดวาสนาสวรรค์นะพ่อดอกเดียว อันไปหาเฮ็ดปวกเนี่ยมันก็เลี้ยวแต่บุญแต่วาสนาอ้าวเห็นตกตะล่าง สิไปเก็บเอาก็เสียดาย
อืม
เลี้ยวแต่วาสนา ผู้ใดดวงดีก็ได้เนาะผู้ใดดวงบ่ดีนี่ก็บ่ได้
อืมเฮ็ดถ่านอันนี้แซ่บนี่
ได้ส่งดอก ไปน้ำกันก็เบากี้กับบ่เห็น <laughs> บ่เห็นมัน
ขึ้นไปโน่นตักปาร์ตี้เออชวนมันก็แห้งบ่มีเฮ็ด
ทำอิฐนะคือจังคือคือบนเฮาเก็บเห็ดละโงกกับเจ้า
อืมแท่นั้นเฮ็ดไข่
บัด
นั่นแหละอยากเลาะขึ้นนอนข้างนำบ่เฮ็ดไข่น่ะบ่ได้ขึ้น
บัดไปวิทหันเพิ่นว่าบ่ได้มีเฮ็ดอีหยังคนก็หลาย
คนหลายกว่าเฮ็ด
แต่กี้นะเขาบ่ฮู้จักโคกเด้พี่น้องมีแต่ คนที่ไปดอนในหันนะมีแต่สวรรค์กับสวอนเพราะว่า หน้าละบ่าวได้อยู่ในหันน่ะเนาะก็เลยฮู้จักโคก
เดี๋ยวนี้นะ นาน้องพือก็อยู่หั่น
บัดเดี๋ยวนี้บ้านอันนอลำพือเขาเจ้าก็มาหา
บ่มีทางไป
เขาก็ฮู้จักเบิดแล้วโคกนะแต่กี้เขายันหลงเนาะ คือจังว่าโคกแท้ๆเดี๋ยวนี้ฮู้จักเบิดแล้วบ่มีผู้ใดหลงป่าซ้ำเนาะ
ออกมาลื่นๆ
ไปจอดรถไปว่าแม่นเอาบุญผาป้าให้รถจักรนะบ่ได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งซะ
จุดไฟจุดมัน ได้ล่างทำเนาะ
กำลังปิ้งเห็ดไข่ อีพ่อไปใส่บ่
อ่ะเลี้ยงงัวให้
ไปเลย
อืม มันช่วยเลย
จักจักโมงบ่ได้เบิ่งแปดโมงกว่า ไปตั้งแต่ห้าโมงตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าพี่น้อง
ห้าโมงก็ช่วยเลย
ห้าโมงครึ่งให้แท้น่ะตื่นห้าโมงหักถ่าเบากี้อันที่หึงน่ะ
เห็ดไข่น้อยจะมาลายแต่ขาวหุ่งอยู่แค่โพนนะ
อีแม่นะยังบ่อยากยอมอยู่มื้ออื่นน่ะอยากชวนไปหาพ่ออีก
ไปหักพลอยมาทักเบิดพลอยปัดเลย เต็มหม้ออ้อเจาะ
นี่ ผ่าเด้อพี่น้องมันดอกบานดอกเถาเนาะแล้วเราก็สิเอาไปอันนั้น
มันจุ่มใหญ่แท้
ผ่าแล้วก็แกง บ่ได้กินเห็ดแต่ดนแล้วเด้นี่นะ
เฮ็ดบ่ออก
หาก็สิได้ไปหาเห็ดนะหมู่มีแต่อันเขาเจ้ามีแต่บ่เอื้อกับเจซีได้กินเห็ดตลอดแล้วก็เจตุ้ยๆเพราะเขาเจ้าไก่ป่า บ้านซ่อนไปโหลวังหันนะครับ
เอามาเอะ
แต่อัน เต็มหม้อทุกคนปะแกงเห็ดกัน ไผ่ก็เต็มเตาแดงจึงคืงอยู่นี่ แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดรวมมิตรมื้อนี้บ่ได้มีแต่เห็ดปวกนะจ๊ะ ได้ทั้งเห็ดปวกเห็ดละโงกสามปีหุบผึก เขาเศร้าซ้ำเขาเพน หม้อพดแล้วพี่น้องใส่ผักติ๋วลงไปแล้วก็สุก ปลาโถ ทั้งน้ำทั้งตอนพอดีหม้อหนึ่งปลาติดก้นน้ำ ผู้ป่นกับป่น ป่นเห็ดไข่
อันใดก็อยากบ่แกงก็อยาก เดี๋ยวอีตู่ใส่กลุ่มไป
ใส่หอมๆทุกคน แซ่บจังค่ะแกงใส่ผักอีตูเนาะ
อ่าตัวหอมเด้
มาเลยจ้ากินแกงเห็ดรว้มมิตร
เอ ย ไปบ่ได้กินก็พอหายพอห้องแล้วแกงเห็นไปหาบ่ได้
ป้าดเด็ดค่ะดอกหนึ่งบ่ได้ผ่า
อืม
อาหารเช้ามื้อนี้แกงเห็ดทุกคน แล้วก็ป่นเห็ดไข่เนาะหรือว่าตำเห็ดไข่ข้างหนึ่งน่ะเป็นตำจิโร่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
โอ้
เนาะนี่
ยบางไงนะกินนะอยากก็เต็มที่อยู่
แล้วก็ลวกผักมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเนาะตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้า
กินบ่ทัน อืม
มาเด้อกินข้าว เดี๋ยวแบบเอิดอีกยังบ่ได้กินอยู่
อืม
อยู่สองแม่ลูก เขาจะไปเบิดแล้ว ใช่ปะ
อืมแซ่บขนาดเปิดให้ใครเหรอ เปิดให้ใครแล้วพี่น้องเห็ดปวกแน่
เสียยาวๆบ่ได้เกะ ทางในก็ยังเป็นสุดนอนอยู่แต่ว่าหนาล่างแล้วเด้อจ้า
อืมดูถั่วนะ
ข้างหลัง ผักตำลิงเก็บมาแต่โดดเมื่อวานนี่
ใบอ่อนกว่าเอาแต่เงาะ
อืมบ่มี มันเป็นยอดแบบเรียวๆขึ้นไปนี่
ขับไปดอกชะโนดให้ก็ลาย
แซ่บปนเห็ดไข่
อืมสดใสสงบหน่อยกับพี่น้อง อืม สุดหอน
ลวกลิ้น <laughs> มาบ้าง
อืมเหมือนขนาดเย็นแท้ อืมเห็ดเพิ่งก็แซ่บเด้อ
ปีนี้เห็ดออกบ่หลายพี่น้องเห็ดปวกน่ะออกบ่หลาย
เห็ดมันบ่จะออกเห็ดบ่ปัวก็บ่ออกเฮ็ดสมาปีก็จังได้ฮอดบ่ได้ปีนี้
บ่คือจะกัง เนาะ
ทางผู้ได้ก็ได้ เขาผู้บ่ถ่ายคลิปนะเทื่อแล้วก็ตา
อืม ซุมถ่ายคลิปนี่บ่ได้มัน เฮ็ดอย่างกล้อง
พวกอันยำหวยวายนะ ก็ได้ให้
เป่าดีๆเด้ออย่ามันลวกลิ้น มันคือเสียงคนอย่างมา เป็ดมันถ่วง
ไปป่าบ่ซื้อเงินเนาะไม่แท้ซื้อให้มันน่ะอีกึคนผู้มาขายเฮ็ดนะ มันอุตส่าห์ย่างมาแต่หน้ามันไกลเด้อ
มีคนเอาอยู่ดอก
อืมก็ไม่อย่างไรมันแท้หาซื้อให้มัน
เข้าแม่ไอ้กุ้งมาจาก นี่คือเสียงเกิบบุกคนอย่างมานี่ไหม อีแล้วไปใส่นี่ อีแม่เนี่ยอยากชวนสวรรค์ไปรออีก
แต่บ่เคยโคะคือสิบ่ได้ เราเพิ่นเคยชอดนะเขาเก็บเป็นสวนเขาเขาเก็บผู้เดียวเขาบ่ได้อันนั้นเลยเลยปวกมันมันก็ออกเลย บ่ได้ขุดได้ง่ายมันทันที มันออกเคิง บ่ได้มีคนอื่นเขานำ
บ่สอนดอกบ่ได้เงิน <laughs> ขายบ่ จะช่วงไรเราขายเห็ดเราก็ขาย ตักเนี้ยคือยังว่าผ้าอยู่ก็ได้
คือกันก็ไม่เปิดแล้วหมูกินเห็ดปวกมันขายกันเห็ดปวก
เอาไปยังคือบ่กิน
มันบ่มัก ประเทศอย่างอื่นมากินมันเหรอ
อ๋อ คือดีค่ะ เฮาคือมักซุนแนวเห็ดซะซั่นน่ะ เจ้าคือพาเฮากินเป็น <laughs> เป็นใช่ไหม
บ่ขายเนี่ยบ่ขายจะเฮ็ดทางนี้ นับแต่เฮ็ดคม
เสียงอีเงินเลยค่ะ
มาแล้วแม่มาเช้าอะไรที่แม่น แม่เมื่อละเมื่อทั้งพุทธละบ่เดี๋ยวเมื่อ
คืออย่างว่าให้ในเมื่อได้ยินเสียงเกลือหมูเก่ง เอาล่ะ
ขายาวแต่เฮ็ดนี่ก็
แซ่บๆคือยังว่าปาดอยู่เนาะ ถ้าคือว่าเกียงไม่ช่วยเขานะ อะไรแล้วค่ะ จบแล้วพี่น้อง ไปหามาแกงกินค่ะสมใจอยากอยู่สม
แซ่บเลยนะ
เขาว่ายังไงดีสมใจไปเมื่อยอยู่เนาะ แต่ก็บ่สมบ่มันบ่ได้พอเฮ็ดปวกน้ำหมูนี่แหละเนาะเดี๋ยวสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้สวันในเด้อทุกคนเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะไปแล้วสบายดี พอกันคลิปหน้า